โอเคครับผมก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมห่างหายกันไปนานเลย Anime Champion Simulator ก็วันนี้นะครับผมอัปเดต 3 มีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลย New World นะครับผมโลกใหม่ Land of Ant คือโลกของ เรื่อง Hunter x Hunter นะครับ แล้วก็จะมี New Raid coming next weekend จะมี raid ใหม่นะครับผม ใน อาทิตย์หน้า ไม่แน่ใจว่าวันไหนนะครับ อาจจะศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยสักวันนึงนี่แหละ แล้วก็มี quest ใหม่บวก Hidden Chest โอ้มีกล่องด้วยเหรอ กล่องปริศนาเนี่ยกล่องซ่อนแอบ ก็ไปหากล่องนะแล้วก็ มี skill ตัวละครใหม่นะครับผมระดับ Celestial ระดับดวงดาวดวงดารา ถูกไหมผมจำไม่ได้เอาเป็นว่าสักดวงหนึ่งอะแหละ แล้วก็เลเวลตัวละครเพิ่มเป็น 110 แล้วนะครับ แล้วก็มี skill reroll change ใหม่นะครับ เป็น Triple Reroll Pass อ๋อ เป็น game pass ใหม่นะครับผม แล้วก็ไอ้เจ้า auto reroll นะครับผม มันจะ เขาเรียกว่าไงอ่ะ มันจะล็อกความสามารถที่เรามีอยู่ก่อนหน้านี้นะครับ ถ้าเกิดว่า เราสุ่มจนหมดแล้วเนี่ย เรากดแบบ auto reroll สุ่มจนหมดแล้วมันได้แบบของไม่ดีใช่ไหม มันก็จะยึดหลัก ยึด อันที่เรามีก่อนอันนี้เป็นตัวตั้งนะครับผมก็คือ สมมติว่ามีใจแอนอยู่ใช่ไหมครับ แล้วแบบ อยากไปสุ่มหา Black Hole อย่างเงี้ย แล้วก็คือสุ่มไปแต่ว่าไม่ออก Black Hole แล้วที่สุ่มเราหมดเนี่ย มันก็จะ เป็นใจแอนให้นะครับผม ในกรณีที่ใช้ auto reroll นะ แล้วก็ในเรื่องของ raid นะครับ มี portal ให้เรา warp นะครับผมเมื่อตอนที่เรา ตีบอสตัวสุดท้ายของ raid นั้นเสร็จไปแล้วนะครับ แล้วก็ raid NUI นะครับมันจะโชว์แล้วว่าเรา เขาเรียกว่าไงเราเคลียร์ raid นั้น เคลียร์ raid ไปได้ทั้งหมดเท่าไหร่แล้วนะครับผม ก็จะโชว์ในที่ นี่ player stat นะครับผมก็จะเลื่อนลงมาดูนี่นะ raid 1นี่นะครับต่อจากนี้มันก็จะนับแล้วนะตอนนี้ศูนย์มาตลอดเลย ลงเป็นร้อยเป็นพันรอบก็ยังศูนย์ตลอด แล้วก็ในเรื่องของ Xbox Player อะไรพวกนี้ก็ไปดูกันเอาเองแล้วกันเนาะ Leaderboard Balance Change อ๋อ Balance Change นะครับผม Harmony Damage Multiplier อ๋อ ก็คือไอ้เจ้า Harmony เนี่ย ที่เป็นที่ถ้าเกิดเราใส่ตัวละครที่แบบว่าไม่ซ้ำกันนะ ถ้าเกิดเรามี Harmony 1นะจะบวก damage 20%นะครับ Harmony 2 ก็จะบวก 45% Harmony 3 ก็จะบวก 75% นะครับผม แล้วก็ปรับนะครับผมพวก Balance Change Giant Black Hole Sniper อันนี้จะได้ buff นะครับผม 3 อย่างนี้ Giant Black Hole Sniper จะได้ buff อ่ะครับผมแล้วก็ไอ้เจ้า skill ใหม่ที่เราพูดถึงนะครับผมมันจะเป็น skill มันชื่อว่า Celestial นะครับผมรู้สึกว่าเอฟเฟกผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นยังไงนะครับผม ก็ ในว่า นี่นะครับผมจะเป็น ปีก เป็นนางฟ้านะครับผมโอกาส drop เท่ากันกับ Black Hole เลย 0.03% มันจะหายากน่าดูนะครับ ส่วนเรื่องของความสามารถ มันบวกอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไว้ให้ ก็ไอ้เจ้า skill ใหม่นะครับผมจะบวก damage 1.6%นะครับ แล้วก็จะบวกcritical chance นะครับผม 1.3%แล้วก็ attack speed 2%แล้วก็ move speed นะครับผม 4%แล้วก็ boss damage คูณ 2 นะครับ ก็ มันถามว่าดีไหมมันก็ดีนะ แล้วแต่คนแล้วกันนะว่าจะเลือกใช้อันไหนระหว่างBlack Hole กับ Celestial นะครับแล้วแต่คนจะเลือกใช้เอาไป combo กับอีก skill หนึ่งนะครับผมที่เราจะสุ่มได้ แล้วก็โค้ดใหม่โค้ดใหม่นะผมจะมีอยู่ 3 โค้ดนะครับ ก็คือ 1นี่นะครับ อัปเดต 3 redeem เลย ก็จะได้เพชร น่าจะ 3,000 นะครับ แล้วก็ได้ที่ reroll talent reroll แล้วก็อะไรอีกวะเมื่อกี้ผมดูไม่ทันอ่ะ โค้ดที่ 2 อัปเดต shutdown redeem ไปจะได้เป็นพวกน้ำยานะครับผมอย่างละหนึ่ง แล้วก็โค้ดที่ 3 thanks 50 mil ขอบคุณผู้เล่นนะครับผม 50 ล้านคนนะครับที่เข้ามาเล่น เกมนี้ redeem ไป ก็จะได้ boost แล้วก็ได้เพชร 5,000 นะครับผม โอ้ได้เยอะอยู่เนาะรอบนี้ได้เพชรมาตั้งเท่าไหร่นะ 8,000 นะ 3 โค้ด โอเคครับก็มีประมาณนี้สำหรับ อัปเดตใหม่ ส่วน ในเรื่องของ quest เดี๋ยวผมจะทำคลิปอีกคลิปหนึ่งแล้วกันว่ามันต้องเคลียร์อะไรยังไงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะทำ คลิปบอกด้วยนะครับว่าไอ้เจ้าหีบ ไอ้ hidden chest เนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะครับ โอเคครับผมก็วันนี้ก็ต้องขอตัว ลากันไปก่อนนะจ๊ะทุกคน บ๊ายบาย
心揺らす。 I stay alive 今はどこで何をしてるの。 So stay 愛の切なさが胸の中消えぬままで Stay。